สตาร์ทรถค่ะ คันนี้เป็น Toyota Revo Z Edition นะคะ ลูกค้าได้เข้ามาทำการติดตั้งนะคะ เป็นชุดprojector Bi-vox 9.1 Black Edition พร้อม bollard Fast 10 55 วัตต์นะคะ พร้อม Daylight Audi Style นะคะ ไฟเลี้ยวค่ะ ค่ะ ไฟเลี้ยวตัวนี้จะเป็นแบบวิ่งนะคะ ปิดไฟเลี้ยวค่ะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟหรี่จะเป็นวงแหวน LED พร้อม Blue Devil Eye นะคะ ไฟต่ำค่ะ พอเปิดไฟต่ำนะคะ Blue Devil Eye จะตัดระบบอัตโนมัตินะคะ เดี๋ยวเรามาชมแสงหน้าตัวรถกันนะคะ สูงค่ะ ไปค่ะ ชมแสงผ่านฟิล์มตัวรถนะคะ สูงค่ะ ไปค่ะ โอเค ทางร้านมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานนะคะ สนใจงานดีๆเนียนๆ ติดต่อได้ที่ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ทุกสาขาค่ะ นะคะ ขอบคุณค่ะ